โทรหาทางบ่าวยาวเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวยาวโทรมาถามว่าถามทางเขาเฮือนน้องเคยบ่าวบ่าวบุญเฮงเนาะ ก็โทรหาว่างจากสายเพิ่นเมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางบ่าวยาวเพิ่นถ่ายลงไปอยู่ อ่าว่าโทรถามมาบุญว่าฮอด ทางเขาหอมเพื่อนบ่าวบุญเฮงอยู่ไสเนาะ
โดย
ก็เลย
เพิ่นขึ้นไปพุ่นบ่เราขึ้นไปพุ่นบ่มื้อนี้
บอก แม่นฮอดแล้วตอนนี้ เฮาก็วางสายจากเราเมื่อกี้นี้ทางบ่าวบุญเฮงมันก็แล่นออกมาหับอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าเฮือนเรา
เพราะว่ายังบ่ฮู้ว่าทั้งบ่าวยาวบ่าวตูนนี่ อ่าเคยไปจักเทื่อแหละ ท่าแขกนี่เนาะ อ่าถ้าว่าเพิ่นยังบ่เคยไป อาจสิงงในการ บ่อนพักบ่อนเซาเนาะแต่ว่าก็สิมีหลายอยู่บ้านพักหรือว่าโรงแรม แต่เฮาก็ อยากแนะนำที่ว่ามันโรงแรมน่าอยู่ แล้วก็ราคาถูกเนาะ เออเฮ้ยให้ให้น้องมั่งแน่ให้น้องมั่งแน่
แม่งดีบานเมื่อยดินหมกบานเพื่อนเตะบานไปลูกไป
เจ้ากระจก
อ่า
นิ้วเอ้ยนิ้วพากันเตะบานในลูกล่ะ
ปาเต้บานปะ
เอ อได้หมู่แล้วบานนี่
เฮ้ยเด้เด้
เสร็จเฮ็ดวงเด้อเฮ็ดไม้เฮ็ด เฮ็ดไม้วงเด้อลูกเด้อ
ครับ เฮ้ยประตูประตู
เออ ฮึบวินตุ้ม เมื่อยแล้วบานนี้มาแอบพอแล้วป้าลุงเอ
เหงื่อออก เหงื่อออก้
ย
เหงื่องัวออกเลย
<laughs>
อืม
ใส่เลยไปไปไล่ลูกเอ้ยนิ้วน่ะเอ้ยนิ้วไล่นะมึงเนี่ย ผู้ละเอ้ยนิ้วเตะบานผู้ใส่มักบานสีส้มด้วยสิลูก <coughs> ผู้มักบานสีส้มอีกผู้ ไอ้น้องไป
เอาให้ท้องไว้ ท้องไงไว้
เพิ่นห่อนผมเปียกเบิดเลยป้าลุงเอ้ย แม่มบ่ล่ะแม่ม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 
เลยเนาะ สบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พอๆกันยามแรงๆเนาะมื้อนี้ก็ได้บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่น้ำครอบน้ำครัว
โดย
อยู่น้ำลูกน้ำเต้าเนาะซอยเวียกซอยงานแล้วก็เบิ่งทั้งสร้างเพิ่นกำลัง เอ่อสาบ ดาดฟ้าเนาะ เอิ้นว่าดาดฟ้าซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
เอ่อผลหัวใส่ หัวบ่หยุดบ่หย่อนก็เลยให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วก็ซื้อน้ำยากันซึมมา
โดย
มาลุ้นนำกันอีกเทื่อหนึ่งว่า
หลายรอบเลยได้นี่เนาะ
ถ้าเพิ่นแห้งแล้วสิ อยู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าอยู่ให้นี่แค่แน่เนาะ
โดย
ต้องเสียเงินอีกหลายเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดเรือนมาหลังนี้บ่เคยแล้วจักเทื่อ
สองสองสามเทื่อแล้วมั้งเนาะกับอันอันจุดเดิมๆนี่
อ่า
สองสามเทื่อรอบแล้วพี่น้องเอ้ยยังหัวยังซึมอยู่คือเก่าเลยก็ยอมแล้วบัดนี้เนาะ
มาเดินมาทาง แม่น เฮ็ดปานนี้ยังยอมแล้วบาดนี้มีแต่ โครงเฮ็ดหลังคาใส่แล้วบาดนี้
โดย
ให้สร้างมันยึดกับปูนจอดเหล็กใส่แล้วก็เฮ็ดโครงหลังคา
เฮ็ดทุกวิธีทางเนาะ
อืม จนมันเซาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แก้ก็บ่ได้
แม่น
แฮงเน่าแฮง
คือเพิ่นเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเฮือนนี่บ่มีมื้อแล้ว
อืม
เนาะพ่อบุญ บ่มีมื้อแล้วพี่น้อง
ได้อยู่แต่มันแล้วนะ
บ่มีมื้อแล้วได้พ่อ
มันบ่หัว <laughs> มันแล้วอยู่
สมมุติแล้วหม้องนี้จะเฮ็ดหม้องอื่นอีกบัดนี้
เฮ็ดมันใช้มันมีเงินแหละ
นั่นแหละว่าพื้นว่าว่าพื้นว่าความอยากได้
อันนี้พอแล้วพออยู่จนนี้พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ต่อเติมไปก็ อยู่ดีมีแห้งพู้นแหละน้องมื้อหน้ามื้อใน ทางเบิ่งพู้นแหละน้องนิวก็คือแมวนิวว่าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะน้องนิวใหญ่
ลูกสาวลูกชายใหญ่พู้นแหล้วเนาะ นี่ก็เขียวเออนิ้วก็เขียวพ่อเขียวแม่เฮ็ดห้องให้อยู่
อืม
พู้นแหละเก็บออมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะออมเทื่อเล็กเทื่อน้อย
แม่น
พอดีลูกใหญ่
โดย ลูกใหญ่ เก็บหาเก็บสิบไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม จะว่าจังใดเนาะ
ให้ไรจ้ะ เป็นยัง
สู้ๆไปแล้วเนาะ หิวข้าวแล้วนั่งไปนั่งมาไป
<laughs>
โทรหาทางเบาย่าเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบาย่าโทรมาถามว่าถามทางเขาเฮือนน้องเอ้ยบ่าวบ่าวบุญเฮงเนาะ ก็โทรหาว่างจากสายเพิ่นเมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางเบาย่าเพิ่นถ่ายลงไปอยู่ อ่าว่าโทรถามมาบุญว่าฮอด ทางเขาหอมเฮือนบ่าวบุญเฮงอยู่ไสเนาะ
โดย
ก็เลย
เพิ่นขึ้นไปพุ่นบ่เราขึ้นไปพุ่นบ่มื้อนี้
บอก แม่นฮอดแล้วตอนนี้ เฮาก็วางสายจากทางเมื่อกี้ทางบ่าวบุญเฮงมันก็แล่นออกมารับอยู่เนาะ
แสดงว่าเฮือนเราแคมทางนั่นนี่บ่ แคมบ่
ห่างจากหน้าทางประมาณ
ฮอดบ่ลัก
ห้าร้อยเมตร
บ่ฮอดลักซ้ำเนาะ
อืม
ซ้ำบ่เฮาฮ้านจีนนี่ ออกไปนี่แหละเนาะซ้ำนี่แหละเนาะซ้ำเฮือนเฮาไปหนทางนี่ติ
แม่นแม่น แม่นหันจีนเลย แม่น เป็นหอมเข้าไปบ้านหน้าหญ้าหวายพี่น้องเนาะ
ไปอยู่มันใกล้เนาะ
บ้านเรามีแต่หวายเลย
เอ้า บ่
หวายทาซานที่เขานะ
โอ้
เหมือนไว้
วายเครือวายเครือ
ไว้เครือ แล้วเพิ่นมาซานที่เขาซานหยังกันนะเนาะ
โดย
อืม
คือบ่ถามชื่ออัน กระโตกกระเตนนำเพิ่นแหน่ทางน่ะ
จังว่า
กระโตกวาย
เห็นแต่ว่าเพิ่นกระตุกขาย
<laughs>
<laughs> สงสัยมีคนมาหับแบบประจำนะ
โดย
สารไว้แล้วมีคนมาหับนะ
ขึ้นไปทางนั้นนี่กระโตกวายพี่น้องเนาะกระโตกวายติบข้าววาย
ตู้โตไว้แพงไหนสี่ห้าแสนบ่ได้
แม่น ติ
แม่น แพงกว่ากระตุกธรรมดาอีก
มันเฮ็ดยากเลยเนาะ
แม่นเฮ็ดยากแล้วก็ทนอีก
โดย
ถ้าว่ามอดบ่กินได้
แม่น
ฮอดแล้วเนาะเบายาวกับบ่าวตูนทีมงานพี่น้องบ่าวเฮิมพี่น้องเนาะฮอดแล้ว อ่า ให้ทางเพิ่นเยี่ยมยามเนาะดีใจดีใจเนาะเห็นทางทีมงานขึ้นไปบ่าวตูนเนาะทีมงานขึ้นไป
โดย
เยี่ยมยามทาง บ่าวบุญเฮงพอสิได้บ่เหงาเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละเนาะ ทั้งผัวเมียแล้วก็ทั้ง ลูกน้อยลาวน้องน้ำฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจ เห็นทีมงานขึ้นไปอัปเดตแล้วก็ให้พี่ให้น้องทำไปชมเนาะการเป็นอยู่ชีวิตของ สามแม่ลูกเนาะสามพ่อแม่ลูก เป็นจะแน่ๆเนาะแล้วอัปเดตการเป็นอยู่แล้วก็อัปเดต อ่าวิถีวิถีชีวิตเราอยู่เนาะเราว่าเราสิ ใช้ชีวิตแบบใดเนาะ แล้วก็เราสิเฮ็ดแบบใดกับเงินที่จำนวน อ่า เอฟ ซี ปาลุงเพิ่นได้มอบให้ไปเนาะ ในจำนวนสิบกว่าล้านเนาะสิบแปด สิบเก้าล้าน ก็รับติดตามอัปเดตเนาะให้พี่น้องนะครับได้ชมคือกันแล้วก็อัปเดตให้ปาลุง เนาะผู้ใหญ่ใจบุญที่เป็น ผู้มีพระคุณกับครอบครัวสามพ่อแม่ลูกเพิ่นนี่แหละเนาะ ให้เพิ่นได้รับได้ชมนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทีมงานเราก็โอ้ดิ้นรนขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะขี่รถจักรตากแดดแม่ๆโอ้ยเนาะถือว่าสุดๆเนาะกับ
เพื่อสิฮอดเนาะ
แม่นเพื่อสิฮอดแล้วก็ทางค่อนข้างจะลำบากอีกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานเราก็
ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย
บ่หวั่นบ่ไหวในการเดินทาง เนาะบ่ มีการ ย่อท้อท้อถอยเนาะทางบ่าวทุนบ่าวยาวบ่าวเอิมก็ขึ้นไปฮอดถึงโอ้ดีมุกดีใจเนาะ จังได๋ก็
พอดีเราก็
ฝากเป็นกำลังใจ
ทางอ้ายเพิ่นก็จะได้บ่เหงาเนาะมาอยู่ใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่น อยู่ใหม่บ่เหงา
สิได้มีผู้ปากผู้เว้าแน่ทีมงานเราทีมงานอันพ่อบุญไปถามไปไทย
แม่น แม่น
สิได้มีผู้ปากผู้เว้ามีให้คำแนะนำเนาะ
โดย โดย
แบบว่าแนวนั้นแนวนี้พี่น้องเอ้ย
อืม อืม จังได๋ก็ตามติดตามเบิ่งเนาะทางบ่าวยาวบ่าวตูนเนาะน้องเฮิมอีกเทื่อนึง
โดย
อัปเดตเบิ่งนำกันเนาะคือว่าเบาไล่ก็สิขึ้นไปอีกเนาะ เบาไล่เพราะว่าเรามีงบอยู่สองล้านพี่น้องเนาะสิขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่งข้าง มอบเงินหรือว่า เงินนี่น่าจะบ่ได้มอบดอกพี่น้องน่าจะหาเป็นเก็บเงินเป็นงบช่วยเหลือเรา
โดย
เป็นเรื่องซ่อมแซมบ้านบ่พี่น้องคือค้างแล้วกับโอ้ยมอดปวกกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮือนซานได้เนาะ ว่าง่ายๆก็เฮือนคนบ่ได้อยู่เนาะ
ปวกมีมันปวกตัวน้อยปวกใหญ่ ปวกโพนน่ะ
อืม เฮือนบัดเฮือนไม้บัดนี้
สังกะสีจนมันแอ่นลงไง
โอ้ยเนาะคนบัดอันอิหยังลูกเราบัดลูกน้อย
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะขี้ปวกขี้หยังคุใส่ลูกพอแห้งแหละ
แม่น
ขี้ปวกขี้มอด
อันตรายอยู่
อันตรายเด็กน้อย อยู่ในพื้นที่แบบน่ะ
เลย
พื้นน้ำไฟไฟเรามีบ่
มี
อืมใครอยู่ซะ
น้ำไฟมีอยู่
พอสิได้ใช้สะดวกแหน่เนาะ
แม่น
คือเราเว้าในคันสิพึ่งพาอาศัยพี่น้องตลอดไปมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น เจ้าก็ติดตามอยู่บ่
ว้ายข้อยก็เบิ่งคือกันเนาะ
เบิ่งบ่
โอ้ยเว้า
คือฮู้ชัดเจนสะดอกเนาะ
ฮู้ฮอดเจ้าเว้าว่าป้าขี้เก่าเจ้าพู้นแล้ว
แม่นบ่ ฮะ
เอฟ ซี ว่าป้าอันพออันบ่าวบุญว่าป้าขี้เก่าว่าบุญว่าแม่น้องนิ้วว่าห้วยมีแนวแล้วเดี๋ยวนี้ว่าขี้เก่าอย่างเดียวว่าเนาะวิน
<laughs> บอนเคยไปทำงาน
โอ้ ย
บอนขึ้นไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเนาะ
<coughs>
บอนขึ้นไปเฮ็ดเวียกนี่แหละเฮือนหลังนี่กะ ย้อนเฮ็ดเวียกอยู่
เก็บออม <coughs>
เป็นเซลแมนเนาะ
เลย
เฮ็ดเวียกบริษัทพี่น้องเนาะเก็บออมเก็บหาเก็บสิบแต่ละปีเนาะได้บล็อก กอบล็อกแต่ละกับปีสองกับ อ่าคอยเก็บคอยออมแต่ละปีไปนั่นแหละเนาะ
เออเพื่อสิแล้วเพื่อนหลังนี้
จนสี่ห้าปีได้พี่น้องเฮือนหลัง
สี่ห้าปีจัง
เนาะ แม่น
สี่ปีห้าปีเนาะจังซุมเฮาจังได้ขึ้นอยู่พี่น้องแบบว่า
แม่น
อยู่เต็มตัวเลยก็คือ
แม่นแล้วก็
สองปีนี้เนาะพ่อบุญเนาะ
แม่นแล้วก็มา
ที่เขามาอยู่เต็มตัวเลย
แล้วก็ได้มีบุญแหน่น้อยหนึงพี่น้องเนาะแล้วก็มีทางเอื้อยปานี่แม่วิงคำเพิ่นซอย
โดย โดย
อ่า กระเบื้องปูเนาะหรือว่ากะโหล ทางเอื้อยปานี่แม่วิงคำเพิ่นซอยเข้ามา ว่าซั่นก็โอ้ยนอนยังอีกคือที่ยังบ่แล้วตามคาดหมายเนาะ อ่าเพิ่นก็ซอยเข้ามาแล้วก็ทาง เอฟ ซี เนาะป้าลุง อ่าพอ อ่าที่ ใจบุญเนาะซอยทั้งสีแน่ประมาณ
โดย
ถังสองถังความซอยเข้ามากันเนาะ ดีใจนำหลายๆพี่น้อยเนาะจังได๋ก็ขอบุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทางเอื้อยปานีแม่เป็นคำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีน้ำจิตใจแล้วก็เป็น อีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าบุญนับถือแล้วก็บ่ลืมบุญคุณที่เอื้อยเพิ่นมีต่อเฮาเนาะขอบใจเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้สุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
โดย โดย ใจละลายเด้อ
ปราศจากโรคมาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ เอื้อยไปนี่แม่เป็นคำพี่น้องก็จื้อได้ดีอยู่ดอกเนาะ
โดย
เพิ่นมาเยี่ยมมายามเฮาอยู่นาก็ไม่ตุ้ยหั่นแหละพี่น้องเนาะ
จื้อได้จื้อผู้มีพระคุณลืมบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า แม่น
อยู่ว่าสิอยู่ไสก็จื้อได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เลย อ่า ฮ้ายคำระบาดเนาะมีแต่หางัวหาหญ้าให้งัวกินได้บาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะคำแหละ
หาหญ้าให้งัว โดยผูก
อ่า
ผูกงัวผูกหยังแน่นี่เนาะ
อืมเอาให้ไปกินอยู่บ่หญ้า
แมงนิ้วก็ไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ให้กินให้กินแล้วก็เอาเข้าคอกบัดนี้
คอกๆเนาะ
แม่นมื้ออื่นจะให้กินใหม่
น้อยๆหิวข้าวแล้วเนาะ
อ๋อท้องห้องเลยได้นี่ อยู่เขา
ไปจะหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้อยู่กินจะปะ
เลย
เนาะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วกินฮอดกันแล้วพี่น้องไอ้งัวก็ได้ อ่าเป็นอาทิตย์ว่าซั่นเนาะบ่ได้พ้องัวงัวบ่ได้พ้อหน้าพ้อตา อืม มีหญ้าให้แก่เลือกกินเด้อ อึ๊บ เอ้ยเหยียบตีนกันนะ อย่าญาติกันอย่าญาติกัน อย่าชนกันจูนกัน วิ่งหญ้าแก่ได้พี่น้อง เดี๋ยวกินเด้อ มีตัวทองไม่เบยพี่น้องเนาะ เพราะว่า ตัวนี้แห้งตุ้ยพักตัวนี้ กิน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  นี่ละพี่น้องเอ้ยมาบ้านกับชีวิตแต่ละวันแต่ละมื้อ เนาะเลี้ยงงัว ตัดหญ้าให้งัวเนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้บูบ่ได้ตัดพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมี อ่าอ้ายเพิ่นมาซอยตัดเนาะก็ให้น้ำจิตน้ำใจเพิ่นเพิ่นก็มาซอยเวียกกับบุญเห็นว่าบุญเมื่อย มาแต่เวียกแต่งานแน่พี่น้องเอ้ยหลายบอนบอนไป เนาะหลายบอน ไปแน่มาแต่เวียกทางไกลมันเห็นว่าบุญเมื่อยก็เลยอยากมาซอย บุญก็ให้น้ำจิตน้ำใจไปเนาะจักสี่ห้าสิบพันเนาะ น้ำใจพอได้เพิ่น หาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ถ่ายวิถีชีวิตอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่บ้านอยู่ช่องพี่ให้น้องนะครับไปชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าส่วนทางบ่าวยาวก็ได้ฮอดแล้วเนาะ อ่า เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ อ่ากะสิโทรถามเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะทางบ่าวยาว บอนอยู่บอนเซาเนาะสิแนะนำเพิ่นไปเส้นแคมของ เส้นที่ว่าบุญนอนมื้อนั่นแหละเนาะโรงแรมแม่คองพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังบ่ฮู้ว่าทางบ่าวยาวบ่าวตูนนี่ อ่าเคยไปจักเทื่อล่ะ ท่าแขกนี่เนาะ อ่าถ้าว่าเพิ่นยังบ่เคยไป อาจสิงงในการ บ่อนพักบ่อนเซาเนาะแต่ว่าก็สิมีหลายอยู่บ้านพักหรือว่าโรงแรม แต่เฮาก็ อยากแนะนำที่ว่ามันโรงแรมน่าอยู่ แล้วก็ราคาถูกเนาะ อ่าถ้าว่าโรงแรมเนี่ยถูกบ่อน บ่ฮู้จักบ่อนที่ว่ามัน พออยู่พอนอนก็จะเจอราคาแพงแน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดราคาถูกบัดมันก็บ่เป็นตาอยู่เนาะ มันก็มีหลายบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่เฮา ก็เกิดจากการเฮาบ่ฮู้บ่เคยไปนั่นแหละเนาะก็สิลำบากอยู่เนาะส่วนบุญเองก็เคยไปแล้วเคยไปทำมาหากินอยู่แถวนั้น เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่แถวนั้น ก็ สิแนะนำทางบ่าวยาวบ่าวตูนตืม เนาะ สิแนะนำเพิ่นไปนอนบ่อนคือบุญเคยนอนนั่นแหละพี่น้องอยู่โรงแรมแม่ของคืนหนึ่งสองแสนห้า คืนหนึ่งสองแสนห้านอนได้ สี่คน ได้สามคนเนาะ อ่าสามคนสบายสี่คนอยากบ่จักได้ละสี่คน แต่ก็ได้อยู่แต่ต้องเบียดกันนิดนึงแต่สามคนบริงามแต่เราไปสองคนก็คนละเตียง เนาะคืนหนึ่งสองแสนห้าเนาะ อ่าห้องเตียงเดียวเนี่ยอาจจะเตียงเดียวอาจจะสองแสนเนาะแต่ว่านอนนำกันได้สองคนเตียงเดียว เดี๋ยวสิแนะนำให้บ่าว เอ่อยาวกับบ่าวตูนเนาะหรือว่าปะทะไอ้ลุงเฮิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปนอนอยู่นำกัน เพราะว่าตื่นมามันก็เป็น แคมป์ของพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้ำโขงแม่น้ำคอง เฮาก็ ตื่นมากินข้าวกินน้ำอยู่หันได้ปิ้งปูปิ้งปลาตำถั่วตำบักหยัง อ่าข้าวเปียกก็มีเนาะแล้วก็ตื่นมาพร้อมไปกราบไหว้ อ่าหอหลักเมืองเมืองท่าแขกพี่น้องเอ้ย เนาะหอหลักเมืองแขวงคำม่วน สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หมอเจาะเฮากลับไปฮอดสถานที่เพิ่นก็กราบไหว้เพิ่นขอพรเพิ่นเนาะ อ่าก็ได้รับพร ก็ได้เฮ็ดไปแบบนั้นมันก็สบายใจเลยพี่น้องไอ้บุญก็ ถ้าเฮาไปสถานที่ต่างๆไกลบ้านไกลเมืองบ่เคย ไปมาก่อนเนาะเฮาก็ได้ไปไกลนอน ไปนอนใกล้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่าไงซะบ่อนกราบไหว้พระบูชา อ่าทาง เมืองท่าแขกเนาะ เป็นหอหลักเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นซะเนาะเฮาก็กราบไหว้ เพิ่นไปลามาไหว้เพิ่นเนาะบอกขอบ ให้อยู่ดีมีแฮงหั่นล่ะพี่น้องตามความเชื่อเนาะ เฮาลบหลู่บ่ได้ดอกพี่น้องเนาะต้อง เฮ็ดแบบนั้นได้ก็ดีได้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวโทรบอกเพิ่นแต่แต่ตอนนี้เพิ่นยังอยู่ เอ่อเพื่อนบ่าวบุญเฮงพี่น้องเนาะ อยู่เพื่อนบ่าวบุญเฮงเพิ่น กำลังไปฮอดเมื่อกี้นี่พี่น้องจักว่าเพิ่นถ่ายคลิปแล้วเราไปจักเนาะ อ่า สิส่งตายตาย โอ้ยแตกแล้วจักเนาะ ส่งถามบ่าวยาวก่อน เอ้ยบ่าวยาวถ่ายคลิปบ่าวบุญเฮงแล้วล่ะบ่ หรือว่าจังใดถ่ายคลิปแล้วสิพากันออกไปนอนอยู่ไสเด้ ฮู้จักบ่อนหลับบ่อนนอนละบ่ ถ้าว่ายังบ่ฮู้จัก อ่าโทรหาได้เด้อสิแนะนำไปบ่อนข้อยนอนมื้อนั้นก็ พอนอนอยู่เนาะ อ่าเตียง เตียงคู่ก็สองแสนห้า เตียงเดียวก็แสนไอ้สองแสน พากันไปนอนเบิ่งเด้อมันอยู่แคมป์ของพอดี ตื่นเช้ามาเราก็ได้ วิวทิวทัศน์ถ่ายคลิปถ่ายทำเนาะ มีคลิปให้พี่น้องได้รับชมอีก แล้วก็มีใกล้กับ เนี้ยเกาะใกล้กับไอ้หอหลักเมืองเนาะเราตื่นมาเราก็ไปกราบไปไหว้เพิ่นให้เพิ่นผูกคอต่อแขนให้ เด้อ ถ้าว่าถ้าว่าฮู้จักบ่อนหลับบ่อนนอนก็แล้วถ้าว่ายังบ่ฮู้จักก็โทรหาได้เด้อสิแนะนำไป พี่น้องเนาะ เพราะว่าหมู่คู่ไปแบบนั้นก็ อีกอย่างก็ไปรถจักรอีกพี่น้องเนาะก็ เป็นห่วงลำบากเอ่อเป็นห่วงเพิ่นแหน่ยันลำบากแหน่พี่น้อง ที่แต่ฝนบ่ตกห้ามลาวเนาะเป็นเป็นแดดพายุฝนตกตอนฝนตกนี่เดินทางลำบากพี่น้องเอ้ย อืม ดีใจเนาะดีใจพี่น้องดีใจเห็นที่อ่าทางทีมงานขึ้นไปเบิ่ง ทาง อ่ากีฬาน้องน้ำฝนเนาะเนาะเป็นตาแพงนะพี่น้องไอ้ลูกคนก็ได้ อืม โอ้แป๊บเดียว แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้โหเหยียบตีนกันได้ <laughs> อืม เหยียบตีนกันได้งัวเอ้ยน้องพี่น้องเนาะ โอ้ลูกชายมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชายโทนมาแล้วยางต้อยต้อยมาแล้วลูกชายโทนข่อย ยางเตาะเตาะมาแล้วไปใช้วิน ใช้ลูก ฮะ ไปทางไหน โอ้ เอาวิน ไปทางไหนวิน ไปมาน่ะ เบิ่งเบิ่งหันเหยียบงัวเหยียบขี้งัว หัน ออกไปกะยาตู้ยาตู้ยา ตู้ยาเอ้ยมาละบ่สิ
บ่ได้มาใกล้กับเขา
หัน
เนาะสลิน
เช
บ่ได้มาใกล้คุณสลินเนาะ
โอ้ยสิลูก เช
โอ้ย ยังนาง ฮะ ลงมาเบิ่งเขางามสิ
โอ้มาเอาใหญ่งัว
เออตาหยาให้โง่ที่เฮา
ก็ใหญ่งัว
ฮะ ใช่ไหมตุ้ย
ตู้อยู่เฮือนไปแล้ว
อ่าเมื่อได้เมื่อปกปลาแล้วยันผุดเปียกไปตันหยา
อืม
ปลาปลาเนี่ยพอนี้คนเมื่อได้วะ
อืม เออ <laughs>
คนอยู่ผู้เดียว คน
เออ
เขาใจนะแต่ว่าอยู่ผู้เดียวง้อมว่ะเพื่อมาว่ะ
อืม
ฮะ ไปนะ
อุยตะ อุยตะ
เอามาจะนะ
ไปใช้หรอก
เออ
บดไปใช้เลยพี่น้องก็ติดพอ
เอา
คิดฮอดพอ
อันนี้แล้วของนี้แล้วมา
คิดฮอดพอ
แค่ไปพุ่งเบิด
ไปใช้ลูก
มาเข้าหายังให้ข่อยกินแล้วข่อยบอกกินแล้วมาเด็ด
ติดพอได้พี่น้องเลยเนาะคิดฮอดพอบ่ได้พอพอหลายมื้อว่าซั่น
เขา ข่อยหาว่าได้ เออข่อยหาว่าได้แล้วว่า
บ่มีสัญญาณบ่ปกติอยู่เฮือนน้อง อ่าเฮือนบ่าว บุญเฮงนี่สัญญาณดีเลยพี่น้องเนาะถ่ายอยู่หันลงคลิปอยู่หันได้เลย อืม
อยากไป
เฮ็ดให้เทื่อนึงแหละไปพุ่งหมด
<laughs> ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ฝากติดตามนะครับชมเนาะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเฮาเบิดสุขุทุกคนในเด้อพี่น้องเด้อโดยเฉพาะทาง ทีมงานขึ้นไปทางแขวงคำม่วนเนาะฝากเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าบ่ไป หาเงินก็เงินบ่มาหาเฮาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็คือการหาเงินของอาชีพที่เฮาเฮ็ดทุกมื้อนี้ก็คือการหาคลิปเนาะแล้วก็ช่วยเหลือ ทางพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ วินเนอร์ มาลาปลาลุงก่อนไว้ เป็นมือกล้องบ่ ฮะ เป็นมือกล้องให้ปลาลุงบ่ลูก มาเฮ้ยมันหักมันหัก บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด เดี๋ยวมันหักเด้อ มามาลาปลาลุงก่อนไว้ มาลาปลาลุงก่อน มาสบายดีปลาลุงไว้ ไปเด้อไปเด้อบ่ไปนำพ่อบ่จ้ะ ไปบ่ เอาไว้ มาพี่มาพี่ ไปนำพ่อบ่ <laughs> เดี๋ยว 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 <laughs> สบายดีปลาลุงกันพร้อมกันก็พอสบายดี ก้มหัวสบายดี บายบายปลาลุงอยู่ดีไม่แห้งยิกคิ้ว ตาหวาน จุ๊บมะ เออบายบายจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปพี่น้องบายบายกดกดกดตัวนี้